เอา พร้อม เอาเลยน้อง โอเคน้อง โอเค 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 ทองใส เยี่ยมมาก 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 เข้ามา เฮ้ย เข้ามา เข้ามา
เอามันเลย
ไป เปิดทาง ขอองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ฮะ เข้ากูลุง เข้าลุง
ระวังคอ ระวังคอ ระวังคอ
ไป ไป โอเค เยี่ยมมาก เข้าที่กำบังกัน โอเค M79 RPG RPG RPG
สวนมา สวนมา สวนมา
กระสุน กระสุน เปิด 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 เปิด
เปิด เร็ว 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 เปิด
นั่น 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 นั่น
เอา เอา เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
RPG
เอา
เยี่ยมเลย เยี่ยม
เอาถ่ายด้วย เอา เอานี่
แม่นแม่น ทองใส เอาแม่นแม่น
เละหมดเลย เละหมดแล้ว ฐานเละแล้ว
ไหน
อย่าดึง อย่าดึง อย่าดึง
ฮะ อะไร อะไร มึงมา มึงมา กูลูกหลานพระนเรศวร กูไม่ให้ลูกหลานเจ้าพระยาละแวก มึงจำไว้ หัวควย เอา โอเค น้องรัก เอา กินน้ำ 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 พักผ่อน พักผ่อน โอเค คอยพักปืนนิดนึง ฟังเสียง
แมงควัน เอาแล้ว มันยิงเขาแล้ว